ข้อ 30 นะคะ การสำรวจหาแหล่งถ่านหินใหม่นะคะ ของพื้นที่บริเวณหนึ่งพบภาพหน้าตัดชั้นหินนะคะ แสดงชั้นถ่านหิน AB และวัตถุต้นกำเนิดถ่านหินเป็นดังภาพ จากการศึกษาในเบื้องต้นพบว่าถ่านหิน AB และวัตถุต้นกำเนิดของถ่านหินนะคะ เกิดจากอินทรีย์วัตถุชนิดเดียวกัน ภายใต้สภาพแวดล้อมของการสะสมตัวแบบเดียวกัน โดยถ่านหิน A และ B เป็นถ่านหินต่างชนิดกันนะคะ จะเป็นรูปภาพที่เขาไปค้นพบนะคะ ซึ่งด้านบนสุดนะคะจะเป็นชั้นนะคะ วัตถุต้นกำเนิดถ่านหิน ซึ่งชั้นนี้ค่ะจะเป็นชั้นที่มีอายุน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าเพิ่งเกิดการสะสมของพวกอินทรีย์วัตถุนะคะ อินทรีย์วัตถุก็คือพวก ซากของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นใบไม้แห้งนะคะ หรือว่าซากสัตว์ที่ตายไปแล้วนะคะ แล้วก็เมื่ออยู่ในระดับที่ต่ำลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะมีอายุมากขึ้น เรื่อยๆนะคะ ก็แปลว่าด้านบนนี่นะคะ อายุน้อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งเกิดการสะสมทับถมกันนะคะ ข้างล่างนะคะก็จะมีอายุมาก อย่างเช่นถ้าเราเปรียบเทียบนะคะถ่านหิน A กับถ่านหิน B นะคะถ่านหิน A เนี่ยก็จะมีอายุมากกว่านะคะ และนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในความร้อนนะคะ ในความร้อนของวัตถุอะค่ะ ในความร้อนของชั้นถ่านหินเนี่ย ยิ่งมีอายุมากนะคะ ก็จะยิ่งมีความร้อนสะสมมากเช่นกันนะคะ ความร้อนนะคะ ความร้อนก็น้อยนะคะ แล้วก็ค่อยเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นความร้อน มากนะคะ ก็คือยิ่งอายุมากนะคะ ความร้อนที่สะสมในตัวของถ่านหินนะคะ ก็จะค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นถ้าเราเปรียบเทียบถ่านหิน A กับ B อย่างนี้นะคะ ถ่านหิน A เนี่ยก็จะมีความร้อนสะสมเนี่ยมากกว่าถ่านหิน B นั่นเองนะคะ เราก็จะมาดูที่คำถาม จากข้อมูลนะคะ ข้อความใดไม่ถูกต้อง ข้อ1นะคะ ถ่านหิน A มีอายุมากกว่า B นะคะ อันนี้ก็ถูกต้องนะคะ ข้อ2นะคะ การเผาไหม้ถ่านหิน B จะให้ค่าความร้อนมากกว่าถ่านหิน A ข้อนี้ถูกไหมคะ จริงๆแล้วถ่านหิน A เนี่ยจะมีความร้อนมากกว่านะคะ เพราะว่าถ่านหิน A มีอายุมากกว่า ดังนั้นข้อนี้ผิดนะคะ เราก็จะตอบข้อนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูช้อยข้อ3นิดนึงนะคะ ถ่านหิน A นะคะ มีสัดส่วนของปริมาณแก๊สคาร์บอนที่เป็นองค์ประกอบ มากกว่าวัตถุต้นกำเนิดหิน แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันยิ่งมีอายุของถ่านหินมากค่ะ ยิ่งจะมีปริมาณคาร์บอนสะสมมากนะคะ ข้อ4นะคะ ถ่านหิน B นะคะ เกิดภายใต้สภาวะความร้อนและความกดดัน มากกว่าและยาวนานกว่าวัตถุต้นกำเนิดถ่านหินข้อนี้ก็ถูกต้องเหมือนกันนะคะ นี่นะคะวัตถุถ่านหิน B นะคะจะมีอายุมากกว่านะคะดังนั้นพวกความร้อนความดัน ต่างๆก็จะต้องมากกว่าวัตถุต้นกำเนิดถ่านหินที่อยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อ2ค่ะ